สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยเนาะ ไม่ได้ลงแนวทางให้ <laughs> เพราะว่าผมกินยาลดไข้ไปหลับเพลิน <coughs> นะครับ ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ <coughs> ครับ ก็มาตามมาต่อเลยเนาะ วันนี้ลงทันก็เฉพาะ <coughs> ลาวHD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ เสียงผมจะไม่มีแล้ว ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับ เอาลาวHD แล้วกัน ลาวHD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ เดี๋ยวฮานอยเดี๋ยวผมลงให้ทีหลังนะครับ วันนี้วันที่ 18 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับ ครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับ นำผลที่ออก <coughs> เราคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ จาก 0 ถึง 9 คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ ก็มาดูลาวHD เลยเนาะ วันนี้ไม่ได้เอาเก่าให้ดู วานนี้ลาวHD ก็เข้าทั้งสองนะครับ วิ่งรูด <coughs> ครับ ก็เอาลาวHD เลยนะครับ <coughs> ลาวทีวีผมลงให้ไม่ทัน ลาวHD วันนี้ชุดวินนะครับ ชุดวิน 310 67 310 67 แล้วก็เลขเด่น ให้ 3 กับ 1 เน้นในที่เลข 3 นะครับ เจาะที่ 30 36 ก็ 37 สามตัวผมจับไปที่ ครับก็เสียหายไปเนาะนะครับลาวHDนะครับชุดวิน31067นะครับเลขเด่น3กับ1นะครับเน้นในที่เลข3ส่วนตัวเจาะเจาะให้3ชุดนะครับ30 36แล้วก็37นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่036ก็ระวัง039เนาะ แค่นี้พอนะครับ2ชุด วันนี้ที่36นะครับ36เลขเด่นเน้นที่เลข3ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ชุดวินวันนี้ผมให้ที่80679นะครับ80679เลขเด่นก็คือ8กับ0ก็จับไปที่86 87 89 86 87 89นะครับส่วน3ตัว จับไปที่ ไปครับจับที่1 8 186แล้วก็189ก็ตามนี้เนาะกับลาวสตาร์ ผมเน้นที่เลข8นะครับตามสูตรแล้วนะครับ8กับ0ได้กันบวกกันระวังเลข9เนาะระวัง8 9มาด้วยกันเนาะตัวที่ เน้นก็คือ86เนาะ89ก็ตัวว่าไกลยังกัน นิเคอิเอานิเคอิ บายเนาะ ผมแถมให้ใน คลิปลาวสตาร์เลยนะครับ นี่บาย VIP จุดวินนะครับ 89 013 กลับไปที่ เลขเด่น 8 กับ 9 เจาะที่ 80 81 83 3ต้นจะให้ที่783แล้วก็793เผื่อทันเนาะสำหรับนิเคอิบาย VIP ใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตามที่ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์แล้วกันนะครับ ที่เน้นที่คือ83 73ก็ระวัง81ด้วยเนาะ 83901ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 18 เดือน 5 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC อีกครั้งนะครับก็เนื่องจากร่างกายเนาะมันไม่สบายนะครับ กินยาเผลอหลับไปนะครับก็ลงคลิปให้ไม่ทันนะครับ <coughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ